สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับ อ่าวันนี้วันเสาร์ที่หกมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับเปิดศักราชใหม่ปีใหม่นะครับนัดนี้ครับผมตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดแล้วครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับผม อ่ะมาเปิดตัวครับงัวแม่นี้นะครับงัวสาวครับลุงวินอ่าแม่สาวแม่นี้นะครับผมอ่า อ่าลูกกระทบนะครับผม อ่ะ เนี่ย ใหญ่ยาวครับแข้งขาใหญ่นี่ครับสูงใหญ่ยาวครับ งัวสาวนะครับท้องว่างเนาะ
ไปแล้วครับ
พอใส่แล้วเนาะ
สี่พฤศจิกา
ใส่สี่พฤศจิกาได้สองเดือนแล้วเออสองเดือนแล้วครับ
ได้สองเดือน
ได้สองเดือนแล้วครับ สี่พฤศจิกานะครับผมใส่ยังไว้ครับช็อกโกแลตอ๋อใส่พริกแดงไว้ครับ อ่าใส่พริกแดงนะครับใส่ เอส เค ห้าแปดหนึ่งไว้นะครับผม อ่านี่ครับผม ใส่แล้วครับผม ได้สองเดือนแล้ว นะครับ แดงไงอ่ะเท่าไหร่ครับลุงวินเนี่ย สี่สิบเก้านะครับราคา สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับโอ้สูงใหญ่ยาวแข้งขาใหญ่เอา ตัวเดียวอ่าตัวตัวตัวนี้ตัวแรกนะครับมี คู่นี้แม่นเหรอ อ่าคู่แม่ลูกนี้ครับผมอ่ามาคู่แม่ลูกนี้ครับ ลูกปูนะครับผมใหญ่แล้วคู่นี้ตัวไหนครับลุงวิน ฮะ สี่สิบห้านะครับสี่หมื่นห้าครับอ่ะนี่คู่แม่ลูกนะครับ นี่ครับ คู่แม่ลูกนะครับลูกปูใหญ่แล้วครับผม นี่ครับ แม่มัน แม่ก็โครงใหญ่อยู่สี่สิบห้าราคาก็ต่อรองได้ครับ นี่นะครับ แม่ยังไม่ได้ผสมครับนี่เจ้าของมาครับผม ลุงวินครับสวินฟาร์มครับผมพี่น้องสนใจต้องใหญ่โทรมาครับผม
ครับผม
อ่าต่อรองได้ขอบคุณครับอันมันครับ
ปีใหม่
อ่าขยับมานี่ครับ แม่ลูกครับพ่อ อ่ามันเป็นกู้แม่ลูกนะครับผมอ่านางน้อยนะครับนางสาวนะครับผมเป็นสาวแล้วเนี่ย กู้นี้แม่มันนะครับผมเอา แม่นี้มาแล้วครับผม ตอนนี้มันหกเดือนไปหกเจ็ดเดือนแล้วครับเนาะใส่พ่อไว้นะพ่อเนาะ
ใส่พ่อขึ้น
อ่าพ่อขึ้นครับผมกู้นี้เท่าไหร่พ่อ
หกหมื่นครับ
หกหมื่นครับ คู่นี้นะครับ ลูกแม่นะครับผมนี่ตัวแม่ ลูกมันก็เป็นสาวแล้วครับนี่ หกหมื่นราคา เอามากี่กู้บ่ อ่ะแล้วก็มาขยับมาตัวนี้ครับ หัวปูครับ ปูนี่เท่าไหร่พ่อ หมื่นเก้าครับราคาหมื่นเก้านะครับปูนี่ครับอ่ะ สายคุณอ่ะ เอา อ้วนๆนี่หมื่นเก้าสามตัวนี้เนาะ ครับผมนี่นะครับชุดนี้นะครับผมพี่น้องสนใจเพิ่งใจกันโทรมาได้ครับนี่ครับเจ้าของงอผสมครับขอบคุณครับพ่อมันมานะครับผม
ขอบคุณครับ
อ่ะมาขยับเข้ามาทางไงนี้นะครับ อ่ะกู้นี้เนาะ แม่ลูกเนาะอ่าแม่ลูกนะครับลูกแม่นะครับนี่นี่ลูกมันนะครับเป็นสาวแล้ว อ่านี่แม่ครับผม แม่ก็แดงดีอ่านี่นะครับแม่ สูงประมาณร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าครับแม่มัน อันนี้ครับผม ใส่หรือยังแม่มัน ยังไม่ได้ใส่ท้องว่างนี่ลูกนะเท่าไดครับลุงแก้ว สี่สิบปลายปลายเท่าได สี่สิบเจ็ดต่อรองได้เนาะกู้เดียวนี่กะ กู้เดียวนี่อ่าสี่สิบเจ็ดครับราคานี่ครับชุดนี้กู้นี้นี่เจ้าของวัวครับผมลุงแก้วครับ อ่าพี่น้องสนใจครับติดต่อมาได้มาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับมันๆครับผม อ่ะขยับมานี่ครับ อ่าแม่มานนะครับผม มานแล้วครับแม่สาวมาน
น่าจะได้เก้าเดือนแล้วครับ
อ่าวันที่สี่จะจะเก้าเดือน อ่าเนี้ยมานแล้วครับหัวสาวเนาะ สาวผสมยังไว้
ก็
ปอขึ้นเนาะปอขึ้นอ่านี่นะครับสูงประมาณเมตรสี่สิบท้ายครับเท่าไรครับนี่
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามครับพี่น้องครับอ่างัวมานนะครับนี่ สาวมานนะครับผมอ่าเนี่ย หัวสาวนะครับผมสามหมื่นสามตัวแรกมีไหนครับ แม่นี้
คู่นี้หกหมื่น
กู้นี้กะ
ครับผม
อ่านี่ครับสีขาวนี้นะครับโบ๊ทขาวนี่ครับ อ่าอ้วนๆตันๆครับกู้นี้นะครับครับนี่เนาะ
ครับ
อ่าครับนี้นะครับผมนี่ อ่าแม่นี่อ้วนนี่หกหมื่นนะครับคู่นี้ นี่ นี่ครับอ่ะนี่ทรงนี้นะครับ อ่าแม่กู้นี้นะครับหกหมื่น ครับตัวนี้นะครับผมตัวละสามหมื่นครับ นี่ครับหกหมื่นกับแม่ขาวนี่นะครับมีไหนแฮม มีไหนแฮม นะกู้นี้กะ
กูไม่ลูก
กู้แม่ลูกสามหมื่นครับลูกแม่ อ่ะกู้แม่ลูกแม่ครับเอาสามหมื่นกู้นี้นะครับ นะ สามหมื่นกู้นี้นะครับผม
ปลายมันก็นี่นะ
นี่
งามนะ
นี่
งามปลายได้
กู้แม่ลูกนะสามหมื่นเนี่ย
รับประกันครับ
นี่เนาะ อืม นะ
ชุดเดียว มีนี่ครับ
มีเนาะอ่าชุดนี้นะครับนี่เจ้าของวัว
ครับผม
เสียเก้งครับพี่น้องสนใจเพิ่งใจครับโทรมาปีใหม่ครับมาต่อเอา
ต่อรองกันได้
ขอบคุณครับหมันๆครับ
ครับ
อ่ะมาบอแม่นี้ครับแม่ใหญ่ครับแม่โค้งเหรอ สามห้าครับสองหมื่นห้าครับตัวนี้แม่เดียวนะครับผมอันนี้แล้วครับ น้อง หัวปูกะ อันนี้หมื่นพันครับ หัวปูครับ อ่าเนี่ยหมื่นพันเล่นี่เหรอ ครับ
ที่หก
อ๋อ นะครับ
ประมาณสองห้าเกิน
อ่านี่ครับสาวห้าเกิงครับนี่ครับ มีสาวห้าเกิงครับ อืมเล่นี้จะได้ก็ครับสิบหก อ่าเล่นี้หมื่นหกนะครับเล่สาวนะครับ นี่หมื่นหกนะครับผม อ่ะนี่ อ่ะ ลูกผสมครับอ่ะลำตัวดีๆนี่สาวห้าเกิง อ่ะ อันนี้ครับชุดนี้นะครับมีสองเจ้านะครับของป่าบุญธรรม นี่ครับแล้วก็ของ อ่านี่ครับ ป่าหงนะครับผมตัวเลขนี้นะครับผม พี่น้องเปิงใจครับติดต่อมาเด้อผมใส่เบอร์ไว้ให้ถึงสองเลยครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับผมขอบคุณครับมันๆครับ อ่าขยับมานี่ครับอ่าขยับมากลางกลางกลางนี่ครับตัวนี้ตัวใดก็
สิบห้ากึ่ง
สิบห้าเกิงนะครับมีกี่ตัวครับเนี่ย ตัวเดียวนี่กะตัวนี้แม่นเหรอ อันนี้ตัวใดครับผม ซาวปลายเนาะท้องว่าง อ่านี่ครับอันนี้อันนี้สองหมื่นปลายครับสองหมื่นน้อย อ่าแยกลูกไปนะครับอ่าเนี่ย อันนี้ อันอันเดียวกันครับผม อ่าอันนี้อันนี้สิบห้าเกิงอันนี้แม่นเหรอ
แม่ของลุงวี
อ๋อลูกวีอันนี้ขายแล้วอันนี้ครับผมคู่นี้นะครับนี่เจ้าของวัวเพิ่นครับ นี่ไอ้ยังก็
สองครับ
อ๋อไอ้ตองนะครับผมส่วนเบอร์โทรให้ผมกำ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่สี่หก
สี่สี่หก
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับอ่าเพิ่งใจโทรมาครับมาต่อรองแล้วครับผมขอบคุณครับผมมันๆครับ อ่าขยับมานี่ครับผมอ่าแม่แดงนี่ครับผม
ของสามสิบห้า
สามสิบห้า
ท้องได้สี่เดือนไป
ท้องสี่เดือนไปแล้วใส่ยังไว้ครับพ่อขึ้น
เออพ่อธรรมดา
อ่าพ่อธรรมดาพ่อขึ้นนะครับผม
พ่อปาก
อ่าพ่อตัวขึ้นนะครับผมสองในสี่เดือนไปนะครับผมสามสิบห้าราคาต่อรองได้ครับอ่า
ต่อรองได้
สูงประมาณเกือบเมตรห้าสิบครับท้ายใหญ่ๆอยู่ครับผม นี่ครับ ต่อรองได้ นี่
ลูกไหลได้หมดละ
นี่
มันเหี่ย
ครับผมนี่ อ่านี่ครับผม ต่อรองได้ตัวเดียวนี่ครับ
ไอ้ลูกนี่เห็นไหมลูก
ไหนไหน อ่ะกุ้มไม่ลูกไหน อ๋อกุ้มไม่ลูกนี้ แม่ขาวลูกแดงนี่ อ่านี่ครับผมแม่ขาวนี่นะครับผม อ่าแม่ขาวนะครับผมหองสามสิบสองแม่ลูกแดงนี่ครับลูกสาวนะครับผม
ห้องสามสอง แดง หัวได้สองลูก
เออหัวได้สองลูกนะครับผมนี่แม่ขาวลูกแดงนี้นะครับผมสามสิบสองราคาห้องอยู่ครับผม นี่เนาะสามตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้แอมตัวไหนฮะงอปู้ปู้นี้ตัวไหน
โอ้นี่ห้องที่หกกึ่ง
อ่าหมื่นหกห้าร้อยครับปูนี้นะครับผม เข้าคุณนะครับสายคุณนี่เจ้าของมาครับผมพ่อทำครับผม พี่น้องสนใจครับเปิงใจติดต่อมาได้ครับมาต่อรองกันเนอะมาพอตัวเอา ขอบคุณครับผมมันมานะพ่อครับ อ่าครับขยับมามุมนี้ครับผม เนี่ยอ่าสาวสาวน้อย สิบแปดเกิงครับสาวน้อยนะครับผมอ่าเป็นสายเลือดกระทบนะครับผมสิบแปดเกิง นี่ตัวนี้นะครับตัวแรกครับผมแล้วก็แม่นี่เหรอ อ่าแม่นี้สี่สิบปลายมาหรือยัง อ่าได้แปดเดือนครับผมอ่า สูงใหญ่นะครับผมสูงเมตรห้าสิบปลายนะครับแปดเดือนนะครับใส่ยังไว้ป่ะ ใส่พริกแดงอ่ะนี่นะครับผม สี่สิบเท่าไหร่ก็ สี่สิบสองราคาต่อรองได้ครับใหญ่ครับผมเอาใหญ่สูงเงา หัวลูกแรก อ่ะนี่ครับผม จับได้บายได้นะครับเชื่องดีอ่ะนี่เจ้าของวัวครับผม พ่อจันทร์ครับหมวกสารครับปีใหม่มาต่อเอาครับผม อ่าเพิ่งใจขอบคุณครับพ่อมันมันครับ
ครั้งนี้ผมได้ขายเจ้า
อ่ะเอาพอมุกแม่มุก อ่าแม่มุกนะครับสาวนี่
ไปหน่อยแล้ว
สาวนี่แม่มุกครับ สาวปลายนะครับ สาวปลายน้อยนะครับสองหมื่นปลายน้อยครับผมนี่เอาต่อรองได้อยู่สาวนะครับแม่มุกหัวล้น
ต่อได้อยู่
หัวบล้นนะครับเกือบเกือบล้น
บอลุ่มบอลุ่ม
อืม เกือบนะครับผมจุกต่อได้อยู่สาวปลายสองหมื่นปลายน้อยนี่ครับตัวเดียวนี่กะ
ดูเดียว
นี่นี่เจ้าของว่าลุงยังก็
ลุงบุญ
ลุงบุญครับทวนเบอร์โทรกำ
หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
แปดแปด
แปดแปด
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับอ่าเพิ่งใจครับโทรมา
โทรมา
โทรมาต่อรองครับนี่แม่มุกสาวนี่นะครับผม อ่านี่นะครับผมขอบคุณครับมันๆนะครับผม
แม่มันก็หืนนั่นแหละ
อ่า
แม่มันก็หืนแล้วได้น้องแล้วนะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับไอ้ มันๆครับวันนี้หมดแล้วก็เนี่ยครับผม
วันนี้นอกแล้ววันนี้นอก
อ่าพี่น้องครับมาขยับมานี่นะครับผมงัวสาวครับกู้นี้ครับผม อ่า กู้นี้นะครับงัวสาวนะครับ สี่หมื่นหกครับราคา งัวสาวนะครับผมงัวสาวสี่หมื่นหกนี่ครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับผมสองตัวนะครับ สูสีกันครับสี่หมื่นหกตัวตัวสองหมื่นปลายครับ เนี่ยกู้แรกนี่นะครับผมนี่ครับ
เจ้า
นี่ครับลูก
เจ้าลูก
อ่านี่ครับกู้นี้อันเป็นแม่ลูกครับลูกแม่และลูกผู้ ลูกแม่นะครับตัวแม่นะครับมันนอนอยู่เนี่ย
สามหมื่นแปด
อันนี้สามสิบแปดนะครับผมเนี่ย สามหมื่นแปด นะครับ อืม เนี่ยเนี่ยลูกมันกู้ไม่ลูกแม่นะครับสามหมื่นแปด กู้นี้นะครับผมนี่
นี่ขายแล้ว
อืมตัวนี้ขายแล้วครับผม นี่ครับชุดนี้นะครับเนี่ยเปิงใจนะครับติดต่อมาครับอ่างัวของไอ้มุ้ยครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับผมเนี่ย อ่าชุดนี้นะครับ อ่าคุณไม่ลูกกับสองนางนี่ครับอ่าขอบคุณนักๆนะครับพี่มันๆครับผมครับของไอ้มุ้ยนะครับผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับติดต่อมาได้ครับ อ่าขยับมาอย่างนี้ครับ งัวสาวนะครับผมสาว สาวน้อยครับกำลังเป็นสาวตัวเดียวสาวสี่เกินครับสองหมื่นสี่ห้าร้อยครับราคาห้องอยู่ต่อรองได้ครับผม นี่ครับ อ่าเชี่ยวยังมาถ่ายเตี้ยสาวน้อยนะครับตัวเดียวนี่เนาะ เนี่ยนี่เจ้าของวัวครับผมเนี่ยลุงยุทธครับพี่น้องเบิ่งใจโทรมาเนอร์ใส่เบอร์ไปฮื้อครับผมปีใหม่มาต่อเอาขอบคุณครับมันๆครับผม อ่าขยับมานี่ครับ เจ๊งัวมีไหนครับ ไอ้ อ่ะสาวน้อย เอามานี่ นี่ครับผม
ฤาษีได้เอาหูเก้า
ได้ได้ได้นี่
สาวสองเกิ้งครับ
สาวสองเกิ้งครับใบหลอดครบครับผมทำเขาเรียบร้อยครับผม นี่นะครับลูกพ่อไหน นี่ครับ ซาสองเกิงครับ อ่าตัวนี้ครับผม
พร้อมผสม
แม่ สาวโบดครับพร้อมผสมเท่าไหร่
สองห้า
สาวห้าอันนี้สาวห้าครับผม สาวห้าครับผมไหนแฮม
ตัวเล่น้อยครับเหลือด้าน
ตัวเล่นี่นะครับ เล่นี้เท่าไหร่
สิบสามครึ่ง
สิบสามครึ่งนี่ครับเล่น้อยนี่สิบสามครึ่ง นะครับ
ได้เหลือได้
มีนี่นะครับผมนี่อ่ะ จุดนี้ครับนี่ของเซเจครับผมพี่น้องเพิ่งใจโทรมามาต่อรองครับปีใหม่ครับผมขอบคุณครับ มันๆครับผม
ลูกแม่
อ่ะมาพอขยับมาทางกลางนี้ครับคู่แม่ลูกลูกแม่นะครับผม
ลูกแรก
อ่ะลูกแรกครับอ่ะแดงๆจ้ำๆนี่ครับ สีดีขนาดครับผม ลูกตัวไหนนี่ ฮอมหูเนาะมีใบอ๋อ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
อ๋อลูกสามหนึ่งนะครับผมอ่านี่ นี่ครับแม่มันนะครับผม
แม่กำลังผสม
แม่กำลังผสมครับลูกแม่คู่นี้ตัวไหนครับ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองอ่าสี่สิบสองราคาต่อรองได้ครับ สี่หมื่นสองราคาต่อรองได้มีคู่เดียวนี่กะ ไหนครับ งัวซื้ออ่าสาวนี้ตัวใด
สองหกเกิน
สาวหกเกิงครับอ่า
หัวสาว
อ่างัวสาวนะครับผมนี่อ่ะ
พร้อมผสม
พร้อมผสมมา เกือบเกือบจะล้นนะครับเกือบจุกนะครับ สาวหกเกิงครับราคาต่อรองได้
ตัวนั้นสองเอ็ด
ตัวนี้สาวเอ็ดเกิงครับผม นี่ อ่าลูกกระทบครับผม ชุดนี้นะครับผม นี่เจ้าของงัวครับผมเสียจิ๊บครับพี่น้องเพิ่งใจโทรมาติดต่อมาได้ครับมาต่อรองเอาครับผม ขอบคุณครับมันมานะครับผม อ่า ขยับมานี่ครับ
โบทโดยเอา
สาวน้อยครับสาวสาวแดง งัวแดงครับ งัวสาว เท่าไหร่บ้างนี่
สาวป่ายโอ้ลูก
สาวป่ายครับสองหมื่นป่ายป่ายเท่าไหร่นี่
สาวเจ็ดละ
สาวเจ็ดราคาต่อรองได้อยู่นะครับราคาของสาวเจ็ดงัวสาวนะครับผม อ่า งัวสาว สาวน้อยสาวนะครับผมสาวเจ็ดตัวแรกครับเอามากู้ไม่ลูกนี่โลป่ะ กู้ไม่ลูกนี่ห้าหมื่นป่ายครับลูกแม่นี่ เอานี่เอาห้าหมื่นป่ายป่ายตัวใดนี่อ่าเพิ่งสนใจก็ ต่อรองได้ครับผมห้าหมื่นสามนี่ นี่นะครับผม นี่ เจ้าของงัวครับผมมีสามตัวนี่เหรอ อ่านี่ครับผมพ่อคำเอาครับผมพี่น้องสนใจโทรมาครับต่อรองได้นี่ครับขอบคุณครับพ่อมันมันครับ อ่าขยับมานี่ครับ
ครับ
แม่นี้แม่เปียวเนาะ
ครับ
แม่เดียวครับสองหมื่นสองครับ
สร้างดี
อ่าอ่านี่สองหมื่นสองแยกลูกไปแล้ว
สามหมื่นสาม
อ่าอันนี้กู้ไม่ลูก
ลูกปู
อ่ากู้ไม่ลูกนี้สามหมื่นสามครับ ลูกปูครับกู้ไม่ลูกนี้ครับสามหมื่นสาม นี่ครับผม นี่ครับลูก อ่าสามหมื่นสามราคาห้องอยู่ครับ นี่
แม่ได้สิบเจ็ดเกิน
สามหมื่นสามราคาห้องอยู่
ผมได้สิบเจ็ดเกิน
แม่นี้สิบเจ็ดเกินครับหมื่นเจ็ดห้าร้อย
กูนี่สิบห้า
คู่นี้หมื่นห้านี่ครับ คู่นี้หมื่นห้าครับผมไก่ใหญ่ ครับนี่นี่เนาะชุดนี้เนาะ ชุดนี้ครับสนใจเพิ่งใจครับนี่เจ้าของวัวพ่อกำนันแดงครับพี่น้องเพิ่งใจโทรมาโทรมาติดต่อมาต่อรองเอาขอบคุณครับพ่อมันมานะครับผม
ครับ โน่มันจะเอาสี่หมื่นกัน
อ่าพอคู่นี้ครับ
ไอ้นี่นี่มันนะ นี่ก็นี่
ก็ได้ครับคู่นี้
หางมันดีดิ
นี่สี่หมื่นหอมครับ
นี่อ่ะนี่ก็แม่ใหญ่ๆครับนี่ลูกมันลูกปูครับ นี่ครับแม่ใหญ่ๆแม่สดอยู่สี่สิบนะครับผมมีกี่คู่ครับ
คู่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 สี่สิบปลายลูกไม่หน่อย
อ่าคู่คู่นี้สี่สิบปลายครับ เนี่ยเนี่ยคู่นี้ก็แม่นครับถ้าจะเป็นลูกลูกมันตั้งใดครับนี่คู่ไม่ลูกนะครับสี่สิบปลายนะครับแม่ใหญ่ๆนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ลูกมันไม่หน่อยพูดเลยนะโอ้โหพูดแค่ประหลาดพูดแค่
อืมลูกมัน
ไปแล้วลูกมันคนให้
เนี่ยเนี่ยครับสี่สิบปลายครับสองคู่ครับนี่เจ้าของวัวครับผม
ครับผม
หลวงลาดเฮาครับผมปลาดเฮาพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะเบอร์เก่านะครับผม
ครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ
ปีใหม่โทรมาครับผมต่อรองเอาขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม
อ่ะมาพอนี้ครับผม อ่ะ ไหนลูกมันมีไหน ลูกมันมีไหน อ๋อฮันดอ นี่เนาะแม่ลูกนะครับผม นี่ เนี่ย นะครับแม่ลูกครับอ่ะ สำเนาถูกต้องครับ ดี เอ็น เอ ครับ สาวห้าเกิงครับราคาเนี่ยครับโขงนี้นะครับสีก็เหมือนกันหน้าตาก็เหมือนกันนะครับผม สาวห้าเกิงกูไม่ลูกครับ นี่ ครับผม สาวห้าเกิงมีกี่กู้ ไอ้ มินิมตัวสิบห้า อันนี้ครับหมื่นห้า นี่ครับนี่ครับผม
ถูกแล้วนี่มันมีที่ไหนแล้ว
นี่ อันนี้ครับเจ้าของลุงจีนครับพี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอาครับผมปีใหม่ละครับผมขอบคุณครับมันมานะครับผม
ครับครับ
อามาขยับมานี่ครับ อ่าสาว สาว
ผสมได้เดือนไป
อันเนี้ย ผสมในเดือนปลายครับนี่แม่นี้สูงนะครับผมมูลสองอันนี้สาวเนาะ
ครับตัวนี้ผสมได้แค่สี่ห้าวัน
อ๋ออันนี้กำลังผสมสี่ห้าวันครับนี่ตัวนี้ตัวไหน
ตัวนี้หมดถึงสี่หมื่น
มาถึงสี่หมื่นสามหมื่นปลายเนาะ สามหมื่นปลายครับตัวนี้เหรอ สี่สิบปลายน้อยสี่หมื่นปลายน้อยนะครับ อ่าแล้วตัวพูดลง ราคาเดียวกันครับผมสามตัวนะครับ อ่าไล่กันนะครับผมราคาเดียวกันสามตัวไอ้ปูนี่เหรอ ปูนี่ตัวไหน สองหมื่นปลายนะครับนี่ อืมงัวใหญ่ งัวใหญ่อยู่สองหมื่นปลายครับนี่ นี่ครับปูครับอ๋องัวใหญ่สองหมื่นปลายนะครับชุดนี้ราคาเดียวกันครับ อ่าสี่สิบสี่สิบน้อยครับผม สามหมื่นนี่เจ้าของวัวครับ ไอแผ่นเอาครับผมพี่น้องเพิ่งใจโทรมาครับปีใหม่แล้วครับ ขอบคุณครับไอ้มันมานะครับผม ฮะตัวนี้นะครับสองหมื่นปลายครับสองหมื่นห้า เนี่ยตัวเดียวนี่เนาะ ตัวเดียวนี่ครับผมนี่สองหมื่นปลาย อ่าเนี่ยครับได้สาววันปลายครับนี่ นี่นะเจ้าของครับผมลุงเสาเฮาครับผม พี่น้องเปิงใจโทรมานะมาติดต่อมาต่อรองแล้วครับผมของลุงเสาครับขอบคุณครับลุงเสามันหมันครับนี่เนอะสาวปลายครับนี่ ตัวนี้นะครับผม พ่อพันธุ์นี่กะ
ครับผม
อ่ามาพ่อตัวนี้ครับพ่อพันธุ์ครับมาพ่อพันธุ์ เนี่ย
เอางูอีมันก็ปืนหายกูอ่ะ
อ่ะพ่อพันธุ์ครับ
นี่ก็พ่อพันธุ์แล้วเนี่ยพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
บามัน พ่อพันธุ์บามันเนี่ย ครับผมเท่าไหร่นี่ สี่สิบแปดนะครับผมราคาห้องอยู่ครับสี่สิบแปดพ่อพันธุ์นะครับบามัน ใช้งานได้เลยเนาะ
ครับ
ใช้งานได้เลยสี่สิบแปด นี่ครับ แดดมันส่องนะครับผม ใช้งานได้เลยสี่หมื่นแปดราคาห้องอยู่ต่อรองได้ เอามากี่ตัวครับวันนี้
ยังตัวเดียวครับ
เดียวเนี่ยมาห้าหกตัว
อ่า อ่ะนี่เอาเบอร์ไผ่
เบอร์
ล่าก็ได้ไหม
เบอร์ล่าเนาะอ่าจำรูนฟาร์มนะครับผมของไอ้ล่าเบอร์ล่าเดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ให้นะครับผมตัวเดียวนี้เนาะตัวเดียวนี้เนาะ ครับผมอ่า
นี่มันขายแล้ว
ครับผมเพิ่งใจก็โทรมานะครับติดต่อมาได้โทรมาต่อรองเพื่อนเอาครับพ่อพันธุ์ขอบคุณครับผมมันๆครับ
ตัวงานนี่ไง
อ่าเอาพอนี้ครับ
เอาไป
หัวปูครับซาวปลายครับผมนี่ ซาวปลายครับตัวเดียวนี้
เอาให้กัน
สาวห้าอ่านเอาครับผม อ่านี่ครับสาวห้าตัวเดียวนี้ นี่เจ้าของวัวครับผม ลุงวิงครับทาเมืองลึกนะครับผมพี่น้องเปิงใจก็โทรมาเนอะใส่เบอร์โทรไว้เถอะมาต่อเอารถครับผม ต่อเลยขอบขอบคุณครับมันๆนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับ นัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็มีทุกรูปแบบนะครับ แต่คนก็ห่างหน่อยครับห่างๆอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ย บรรยากาศกับประมาณนี้ครับสำหรับนัดแรกของปีใหม่นะครับสองห้าหกเจ็ดครับ เหมือนเดิมครับพี่น้องครับก็ยังไงก็ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างเขาครับตลาดช่วงนี้อาจจะดู ยังบ่บือหวานะครับอืดๆหน่อยนะครับด้วยมันหลายๆอย่างนะครับผมว่าจะเป็น ชาวบ้านเขาก็ยังบ่บ่ค่อยกล้าซื้อนะครับเนื่องจากราคางัวมันยังบ่ขยับครับผมแล้วก็เขาต้องรอทาง บนนะครับทาง ต่างๆที่จะช่วยกันส่งเสริมนะครับผมรอฟังข่าวโครงการต่างๆอยู่นะครับเราก็ได้แค่ลุ้นนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเลี้ยงงัวครับผมอดเอาครับผม อ่าไผ่ก็ซื้อไว้เลี้ยงระยะยาวก็พอได้อยู่ครับช่วงนี้ก็ซื้อซื้อถ้าเลี้ยงระยะยาวก็ซื้อช่วงนี้ก็ถือว่ายัง โอเคครับราคางัวบ่แหงนะครับแต่เราเลี้ยงก็ต้องสามปีสี่ปีครับเลี้ยงถ้าบ่ได้ขายตอนนี้ก็เลี้ยงมันถึงออกลูกออกเต้าครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ